โลกเปลี่ยนอีกครั้งกับ GPT Realtime ให้คุณได้คุยกับ เอ ไอ ได้ทันทีแบบไม่มีสะดุด เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน่าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตื่นรู้เรื่องไอทีทุกเช้าไปกับ Awake รายการที่จะทำให้ทุกคนทันทุกข่าวไอที เวลานี้นะคะ เอ ไอ เขาไม่ได้อยู่แค่ในบทพูดหรือข้อความกันแล้วค่ะ เพราะว่า OpenAI ค่ะ เขาเพิ่งเปิดตัวสิ่งที่จะเปลี่ยนบทสนทนาด้วยเสียงไปตลอดกาลอย่าง GPT Realtime และ Realtime API รุ่นล่าสุด วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับโมเดลนี้กัน GPT Realtime นะคะ เขาเป็นโมเดลเสียงรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ให้เสียงที่ลื่นไพเราะ และเหมือนเสียงคนพูดจริง ๆ เลยค่ะ เขารองรับคำสั่งเพลงที่ซับซ้อน สลับภาษาระหว่างพูดได้ หรือพูดเลขโทรศัพท์โค้ดได้แบบแม่นยำสุดๆ ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เอ พี ไอ ตัวใหม่เนี่ยเขายังรองรับภาพที่ป้อนเข้าไปให้ เอ ไอ มองเห็นสิ่งที่คุณส่งมาได้แบบ Real Time ค่ะ แถมยังโทรออกผ่านระบบ เอส ไอ พี ได้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ เอ ไอ เสียงนะคะ เป็นผู้ช่วยที่ข้ามกรอบการใช้งานแบบเดิมไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ เอ ไอ นะคะใช้งานได้ง่ายและจริงจังขึ้น สามารถเชื่อมกับ เอ็ม พี ซี ได้อัตโนมัติไม่ต้องตั้งเอง เขาประมวลผลเสียงเดียวทันทีค่ะ ไม่ต้องผ่านหลายโมเดล ประหยัดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก เอ พี ไอ รุ่นก่อนๆเลย ใครที่อยากสร้างแอปหรือโต้ตอบด้วยเสียงนะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นโมเดล GPT Realtime ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปช่วยเหลือต่างๆ สายด่วนหรือแอปอัจฉริยะ ก็พูดคุยกับเราได้เหมือนเพื่อนเลยค่ะ แต่บางทีนะคะ แค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่พอค่ะ เราอาจจะต้องการฟังก์ชันที่ช่วยให้เราทั้งเรียนแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูล การสรุปโน้ตอย่างแม่นยำ หรือแม้กระทั่งการสร้างแบบทดสอบเพื่อ test ความเข้าใจของเรา และถ้าใครอยากจะได้ฟังก์ชันที่โหดๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องฟังข่าวต่อไปเลยค่ะ ข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษาและคนทำงานแบบเราๆค่ะ เพราะว่า Lenovo เขาเปิดตัว Lenovo Learning Zone แล้วค่ะ ถามว่าคืออะไรใช่ไหม เขาคือแอป เอ ไอ ค่ะ ที่จะช่วยให้เรานั้นเรียนแล้วก็ทำงานง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเตรียมสอบ หรือการสรุปประชุม แอปนี้เขาเอาอยู่จริงๆ ฟีเจอร์ของเขานะคะ คือได้ใจเดียนามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ บันทึกและถอดเสียงอัตโนมัติอย่าง Real Time Record and Transcript เป็นการ lecture จากเสียงและก็ถูกแปลงเป็นข้อความได้ทันทีค่ะ และไม่ว่าเราจะอ่านกี่รอบก็ไม่ต้องนอยนะคะ เพราะว่ามี Personal File and Audio to Notes ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยสรุปให้เหลือแค่ประเด็นสำคัญได้ค่ะ และก่อนสอบเราก็ไม่ต้องเครียดอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขามี Personal File and Audio to Quizzes ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยสร้างคำถาม แล้วก็ทดสอบความเข้าใจของเราได้ด้วยค่ะ และที่เด็ดที่สุดค่ะก็คือ Beautify to Notes ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการจัดโน้ตให้น่าอ่านยิ่งขึ้น มีไอคอนและธีมสวยๆนะคะ มาให้เราได้ทบทวนอ่านแล้วก็จะรู้สึกเบิกบานใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้แบบไม่สะดุดเลยนะคะ ช่วยเหลือเราในการทำงานได้ดีมากๆเลยจริงๆ และถ้าใครที่อยากจะสัมผัสความสะดวกสบายกับ Lenovo Learning Zone แบบจัดเต็มนะคะ ก็จะต้องมีอุปกรณ์คู่ใจที่สามารถใช้นอนได้นะคะ อย่าง Lenovo IdeaPad Slim ห้า ค่ะ ตัวนี้เขาบางเบานะ แต่ก็แรงพอให้เราเรียนเล่นและก็ทำงานได้ครบเลย แบตอึดจอชัด พกพาง่ายไปได้ทุกที่ เรียกได้ว่าเขาเป็นคู่หูที่ลงตัวกับการใช้ Learning Zone เลยค่ะ เขาถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิงในเครื่องเดียวนะ เขามาด้วยขุมพลัง Intel Core Ultra รุ่นล่าสุด และกราฟิก Intel Arc รองรับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า และ เอส เอส ดี เอ็ม ทู NVMe สองสองสี่สอง ความเร็วสูง กับจอแสดงผลระดับ OLED ห้าร้อย nits Glossy สองจุดแปด เค ให้สีสดคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีไซน์ของเขานะคะ สวยงาม เบาบาง พกพาง่าย สะดวกสบาย พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ มาพร้อมฟีเจอร์ Rapid Charge Boost ที่ชาร์จไม่กี่นาทีก็ใช้งานได้หลายชั่วโมง พอร์ตเชื่อมต่อของเขานะคะ ก็ครบครันเลยสามารถรองรับได้หลากหลายอุปกรณ์ และตัวเครื่องเขาค่ะ ผลิตด้วยวัสดุที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เช่น Plastic Free Packaging และเขาก็เพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้นค่ะ กับฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่าง Camera Privacy Shutter สำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นที่ใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะคะ ก็เป็น Lenovo IdeaPad Slim ห้า ทั้ง สาม รุ่นนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือความเก่งกาจของ Lenovo IdeaPad Slim ห้า ค่ะ เรียกได้ว่าเขาไม่ใช่แค่เครื่องที่เกิดมาเพื่อทำงานนะ แต่ว่าเป็นคู่หูครบเครื่องเรื่องความบันเทิง ไม่ว่าจะเรื่องเรียน เรื่องทำงาน หรือการดูหนังฟังเพลงนะคะ เขาก็ครบจบได้ในเครื่องเดียวเลย สามารถช็อปได้แล้ววันนี้ค่ะที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ AdviceOnline ที่สะดวกส่งไวเข้าใจทุกความเป็นคุณ และพบกับข่าวไอทีที่น่าสนใจได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ ข่าวไวเข้าใจง่ายสไตล์คนไอทีกับ Awake ที่ Advice ครับ